สวัสดีค่ะ ปาลิดาพยากรณ์ก็กลับมาพบกันกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาในแรนดอมที่ว่า ตอนนี้เขาลืมคุณไปแล้วหรือยังเนาะมาดูกันไพ่ The God Tarot ได้ใบแรกเลยนะคะ คือ Power Power นะคะ เขาบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นคนมีความเฉลียวฉลาดเนาะมีความคิดหรือว่ามีความ คิดอะไรที่มันแบบริเริ่มสร้างสรรค์ที่มันไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้น ถามว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็คือเขามีแรงปรารถนานะ มีแรงปรารถนาที่อยากจะให้คุณน่ะมาเอาอกเอาใจนะคะ มาให้ความสนใจกับเขาอยู่นะคะ Wisdom นะคะ ใบที่สอง นะคะ บ่งบอกถึงการที่ เหมือนภายนอกมีความเข้มแข็งแต่ภายในเนี่ยซ่อนความอ่อนแอไว้นะคะ เหมือนมีแรงปรารถนาแต่ไม่กล้าที่จะแสดงออก เพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะคิดอย่างแสดงความรู้สึกอีกอย่างเนาะ แล้วก็ใบที่สามนะคะ Love ลืมได้ยังไง มันคือความรัก มันคือความสุข มันคือแสงสว่าง มันคือส่วนที่เติมเต็มนะคะ มันคือความปรารถนาอยู่ตรงนั้นนะคะ ไพ่ The God Tarot ก็บอกแล้วนะ อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูไพ่ทาโร่กัน นะคะ ว่าไพ่อยากบอก อย่างไรกับเราบ้างนะคะ เรามาดูกันเนาะ เขาคนนั้นนะคะ ขอเพื่อนๆนะ ส่งจิตส่งใจนะ นึกถึงหน้าเขานะคะ ส่งพลังงานมาที่ไพ่นะคะ เรามาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับเราตอนนี้ แล้วก็เขาลืมเราไปแล้วหรือยัง ออกมาละ เฮ้ย Three of Swords สามดาบ มีความเจ็บอะเออ เจ็บแต่ยังไงอะแต่ยัง Ace of Pentacles นะคะ คือยังมีความ ยังรู้อยู่อะยังรู้ว่า เออ คุณอะมีคุณค่า มีความหมาย ยังอยากจะเริ่ม ยังอยากที่จะ สร้างความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ Five of Swords นะ แต่ก็ด้วยความมีทิฐิความดื้อดึงในตัวเองอะยังทะเลาะกันอยู่ในหัวอยู่เลยอะเออ ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันคืออะไรนะคะ Queen of Cup นะ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากที่จะมามอบความรักความรู้สึกดีๆนะคะ ความปรารถนาดีให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะ คนที่อยู่ในใจเขาอยู่นะคะ ไพ่บอกแบบนี้นะ แล้วยังไงคะ อืม อ่ะ โอเค ถ้าคนคนนั้นนะคะ เป็นคนที่อยู่ห่างไกลกัน ต้องมีการเดินทาง ต้องมีการข้ามน้ำลง ลงเรือนั่งรถ ข้ามทะเลหรืออะไรแบบนี้ไป คนคนนั้นก็คือคุณ เพราะว่า คนที่เขามีความรู้สึกอยากจะไปมอบความรักความปรารถนาดีให้เนี่ยอยู่ไกล แล้วก็ต้องมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าคุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันน่ะ แน่นอนละ คนคนนั้นคือคุณนะคะ แล้วยังไงคะ โอเค Seven of Wands เนาะ เออ แต่มันอาจจะยังไม่ใช่แบบว่า ณ เวลา เอ่อ ทันทีทันใจอะไรแบบเนี้ย อืม เพราะว่าเหมือนกับตัวเขาเองอะนะคะ มีความยังไม่ชัดเจน ยังไม่กล้าตัดสินใจเนาะ Two of Pentacles เห็นไหม เขายังไม่กล้าตัดสินใจ เหมือนกับเขามีความลังเล ความคิดมาก ความยัง ยังไม่ได้ชัดเจนในตัวเองอะค่ะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ตอนนี้มันเลยดูเหมือนนิ่งนะคะ แต่จริงๆแล้วอะมันเต็มไปด้วยความมั่นคงนะ มั่นคงในความรู้สึกอะ คือรู้สึกมากอะ แต่ไม่แสดงออกอะ ไม่เข้าใจ อืม นะคะ สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็น Queen of Wands เป็นคนที่เขามีความรู้สึกว่าทำงานเก่ง มี passion เอ่อ มีเสน่ห์ดึงดูดต่อเขามาก อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกไงอะ เหมือนดูมีไฟ มีความร้อนแรง มี เอ่อ เซ็กแอปเพีลสูง อะไรประมาณนี้ค่ะ เออ เนาะ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคนคนหนึ่งที่อยู่ห่างไกลนะ เห็นไหมคะ เขามีความที่อยากจะกลับมาในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แล้วถ้าคุณกับเขามีความต่างในเรื่องของอายุนะ มีแคปของอายุเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ก็ชัดเจนเลย คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขา เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เคยรู้จักกันนะ มีความรู้จักกันมาก่อน เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เคยคุยกันมาก่อน แล้วมีอันต้องแยกย้ายไปอะไรแบบนี้สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูแรนดอมในครั้งนี้นะคะอ่ะโอเค แล้วมาดูกันว่า แล้วตอนนี้เขาลืมคุณแล้วหรือยัง จริงๆอะความรักความสัมพันธ์มันนิ่งจริงๆใช่ป่ะคะ และดูเหมือนว่าเขาเองเขาก็ยังไม่กล้าตัดสินใจหรือว่าไม่ได้ตัดสินใจอะไรที่มันเด็ดขาด เพราะฉะนั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้มันอาจจะเป็นเพราะความนิ่งของเขาก็ได้ ทำให้คุณมาถามว่า เอ้ย เขาลืมเราไปแล้วหรือยังใช่ไหมอ่า โอเค Ten of Wands นะคะ Ace of Cup อืม และยังไงต่อ เปิดก่อนเนาะ เอ่อ Four of Cup นะคะ The Hangman นิ่งจริงๆ อืม แล้วก็ Page of Wands โอเค ถามว่าเขาลืมคุณไปแล้วหรือยังเนาะ เดี๋ยวขอเปิดอีกก่อน โอ้โห เขาจะลืมได้ยังไงล่ะคะ Two of Cup อยู่เลยอะ ไปไหนก็แบกไปด้วยอะ คิดถึงอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้ว Ace of Cup ก็คืออยากจะอยากยังอยากจะเริ่มต้นอยู่เลยอะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เขาเองก็รู้ว่ามันมีคุณค่าต่อหัวใจต่อความรู้สึกอยู่เลยอะค่ะ เออ ดูดิ ใครเอาความอะไรความรู้สึกดีๆมามอบให้หรืออะไรก็ไม่ถูกอกถูกใจคนคนนี้นะคะ บางทีนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เหมือนมีลับลมคมในไม่ชัดเจนนะ แต่จริงๆแล้วคนคนนี้นะคะ ไอ้ที่ความไม่ชัดเจนเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่พูดก็ได้ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วแบบ เอ่อ ใครทำอะไรให้แล้วก็เหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะ หาอะไรถูกใจยากอะในตัวเขาว่า แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดที่ค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็ใช้ความถูกต้องเป็นหลักนะคะ คนคนนี้นะ ความนิ่งเนาะ มันเหมือนมันมีการที่ผ่านมา มันเหมือนมันมีการรับการให้ที่ไม่เท่ากัน มันเหมือนมันขาดแคลนความรักฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมันมีการขาดแคลนความรักอยู่อะค่ะ เออ เออ นะ Knight of Wands คนที่ คนที่ เอ่อ เป็นคนที่ชัดเจน แคล่วคล่องว่องไว ทำอะไรฉึบฉับอะไรแบบนี้ จะมีความรู้สึกว่าตัวเองอะไม่ได้รับความรักเท่าที่ควรนะคะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะ ทั้งๆที่รักแต่ก็ไม่ได้แสดงออกอะ เออ Two of Pentacles สองเหรียญนะคะ อืม เพราะอะไร ทำไมเขายังเป็น Two of Pentacles อยู่ อืม โอเคค่ะ นะ อาจจะด้วยความห่างไกลนะ แล้วถามว่าตอนนี้เขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง ตอบเลยว่าในความรู้สึกของเขาอ่ะไม่ได้ลืม คุณยังคงชัดเจนในหัวใจแล้วก็ในความรู้สึกของเขานะคะ เพียงแต่ว่าการแสดงออกของเขามันคือความแบบ มันเหมือนแบบ มีอะไรปิดบังคุณอยู่หรือเปล่า มีความนิ่งเงียบ มีความไม่พูด แต่ในใจอะนะ คิดอยากจะมอบความรัก อยากจะเริ่มต้นใหม่ มีความรักที่แบบรักเดียว รัก รักดีๆเลยอะ รักแบบชัดเจนเลยอะ ให้คุณเลยอะ เออ อาจจะเป็นเพราะว่า ตัวเขาเองอะนะคะ เป็นคนที่ สองบุคลิกก็เป็นไปได้ คือภายนอกอาจจะดูนิ่งเงียบ ไม่พูด กว่าจะทำอะไรได้ก็ช้าอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วภายในเขาอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวเซนซิทีฟนะคะ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่แต่ละครั้งอะมันอาจจะทำให้เขาอะคิดแล้วคิดอีกไง คิด คิดแบบช้าๆ เออ ไม่ได้เร่งรีบอะไรเลยนะคะ แรนดอมนี้นะ ถามว่าเขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง ยังไม่ลืมนะคะ คุณยังคงชัดเจนทั้งในหัวสมองแล้วก็ในหัวใจเลย ไปไหนก็แบกไปด้วย อยากเริ่มต้นใหม่ ใครเอาอะไรมาให้ก็ไม่ถูกใจ ใครมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้ก็ไม่เอานะ ตึงตัวเองไว้อยู่อย่างนั้นนะคะ อยู่อย่างนั้นเลยจริงๆ อืม แล้วมาดูกันว่า โอ๊ย เขาก็บอกแล้วเนาะ อ่ะ โอเค แล้วเขาจะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแหละ ถามเลย ไม่ลืมแล้วยังไงคะ แล้วเขาจะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อืม คนคนนี้เป็นคนที่อารมณ์เยอะมากเลยอะ เพราะว่าไพ่ถ้วยออกค่อนข้างเยอะเนาะ คือเขายังคงเสียอกเสียใจอยู่เลยอะ คุณทะเลาะ พวกคุณทะเลาะกันหรือเปล่า มีคำพูดอะไรที่มันแบบ ทิ่มแทงกันหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหม มันเจ็บมาก เขายังเจ็บปวดอยู่เลย และยังไงแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เขา อาจจะทั้งเจ็บทั้งปวดนั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้คิดที่จะจะหยุดนะ หมายถึงว่าความเงียบๆของเขามันอาจจะเป็นแค่การพัก พักเบรกชั่วคราวอะ เออ แต่ว่าแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมานะคะ มาเติมเต็ม มา มาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณอะ อืม ตอนนี้เขาไปทำอะไรอยู่ใช่ไหม เขาก็ไปทำงานค่ะ พยายามโฟกัสที่เรื่องงานนะ ใส่ ใส่เต็มที่เลยในเรื่องงานนะคะ แต่ก็ ไม่วายนะ ยังคิดในเรื่องของการสร้างครอบครัวหรือเป็นไปได้ว่าที่เขาเอาพลังงานทั้งหมดเนี่ยไปทำงานทำเงินเนี่ยค่ะ ก็เพื่อที่จะมาชัดเจนกับคุณ มามอบความชัดเจนกับคุณ เพื่อที่จะสร้างครอบครัวที่ดีกับคุณ มี Six of Cups ขึ้นมานะคะ Six of Cups Six of Cups มาขยาย Five of Cups นะ จากความเสียอกเสียใจตอนนี้นะ มันจะเปลี่ยนไปเป็นว่าฉันจะก้าวกลับเข้ามาแล้ว ฉันจะ ย้อนกลับไป ไปทำ ไป ไปทำอดีตที่มันไม่ดีอ่ะ ให้มันเป็นปัจจุบันและอนาคตที่ดี อืม นะ แต่ว่าการกลับมาของเขาถามว่าเครียดไหมเครียดมาก เฮ้ย คนคนนี้เครียดมากจริงๆ มีทั้งสิบดาบทั้งเก้าดาบนะคะ ขอขยาย อุ๊ย ซึมเศร้าไม่ได้ อุ๊ย เขาเครียดจริงๆคุณ เขาเครียดแล้วเขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับเขาอยู่ในสภาวะที่ทำอะไรไม่ได้อะ คุณไปทำอะไร คุณไปบล็อกเขาหรือเปล่าคะ บล็อกการติดต่อสื่อสารกันหรือเปล่าเอ่ย บล็อก อืม มันต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดบล็อกการติดต่อสื่อสารกันน่ะ แล้วแบบ แต่เชื่อไหมว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือมันค่อนข้าง intense น่ะ มันตัดไม่ขาด มันคิดถึงอยู่ตลอดเวลา มันอึนๆมึนๆอยู่ในหัว คือหน้าคุณก็จะลอยละล่องอยู่ในทุกๆที่ที่เขาไป หรือพอเวลาว่าง หรือโดยเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ หน้าคุณมันจะชัดเจนมากอะ อืม แล้วยังไงอะ Nine of Pentacles นะคะ เอ่อ ด้วยความที่มีพลังงานของธาตุ ธาตุ ธาตุดินมาเนาะ เพราะว่าเหรียญออกด้วย อืม ก็คือ คนคนนี้อาจจะทำอะไรช้านะ เออ นอกจากคิดช้าทำช้าแล้วก็โอ้โหกว่าจะแบบว่ากว่าจะมาก็ประมาณนั้นด้วย เออ คือเอาให้แน่ใจจริงๆอ่ะ เขาถึงจะตัดสินใจทำอะไรนะคะ เพราะอะไรรู้ปะ เขายังแบบ เขายังมีความเสียอกเสียใจกับการที่มัน มันเหมือนมีใครหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไหม เออ เนาะ แต่ว่าคุณไม่ต้องกลัวนะคะ เมื่อมันถึงเวลานะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่คุณควรจะรู้หรือว่ามันควรจะเป็นของมันนะ อืม ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องใช้เวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ นะ โอ้ย หลังจากนี้มันจะมีการติดต่อสื่อสารกันนะ มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งติดต่อสื่อสาร ถ้ามีใครบล็อกใครอยู่นะคะ ช่วยปลดบล็อกด้วย เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังจะแย่ หนักและหน่วงเหลือเกิน ทำอะไรกันไว้เนี่ย เนาะ เออ คือถ้าไม่บล็อกกันในเรื่องของ ของ ของการติดต่อสื่อสารนะ พวกคุณก็จะบล็อกกันในลักษณะที่ว่า เฮ้ย พูดอะไรมาก็ไม่ฟัง ไม่ ปิดหูปิดตาปิดใจอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ามันจะเกิดการสื่อสารกันแน่นอนนะ มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งติดต่อสื่อสารมาเพื่ออะไร อืม เพื่อให้ความยุติธรรม แสดงว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันถูกหยุด มันถูกพักกัน เพราะว่ามีการมีใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาใช่ไหมคะ แล้วมันมีการบล็อกกันอะ เออ บล็อกจริงๆ ไม่ว่าจะบล็อกจากการสื่อสารหรือบล็อกจากความรู้สึกนะ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะ เขาอะอยากจะติดต่อสื่อสารมาก อืม แล้วเขาก็รู้แล้วว่าเหตุผลที่มันเป็นแบบนี้เพราะอะไร อ่า นอกจากติดต่อสื่อสารแล้วยังมีการอยากจะที่จะมาหาด้วยนะ ถ้าคนที่แบบเอออยู่ไกลๆกัน คือไม่สามารถที่จะแบบเจอกันได้ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ อืม เพราะอะไรใช่ปะ ใต้สำรับคือเนี่ย The Lover อะ มันมีความรักความสัมพันธ์ที่ผูกตึงกันไว้อยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นจากแรนดอมนี้นะบอกได้เลยว่าถามว่าเขาลืมไหม เขาไม่ลืมนะคะ นอกจากไม่ลืมแล้วนะ เขายังมีความรู้สึกที่อยากจะกลับมาสร้างความรักความสัมพันธ์ในคราวนี้ให้มันมั่นคงชัดเจน และเหมือนกับอยากที่จะมาพบมาเจอคุณมาพูดกับคุณเหมือนแบบ ต่อหน้าเลยแหละ เออ เพียงแต่ว่าเหมือนกับเขาเองเขาก็รอคอยวันเวลาที่มันเหมาะสมด้วย เหมือนอย่างช่วงนี้ถามที่เขานิ่งเงียบไปเนี่ย เขาก็ไปทำงานทำเงินจริงๆนะคะ เพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคต คิดว่าการกลับมาของเขาในรอบหน้า ไม่ใช่รอบหน้า การกลับมาของเขาที่จะกลับมาพบคุณเนี่ย มันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ค่อนข้างจะถูกใจคุณแน่นอนนะ เขาจะมามอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ อืม คนคนนี้อย่างนั้นเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วไพ่สรุปว่ายังไง ขอไพ่สรุปความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ที่ High Priestess นะคะ Four of Wands และ โอ้โห Ten of Cups King of Wands อีกหนึ่งใบค่ะ คือ เขาโอนนะ อืม Knight of Pentacles จริงค่ะ ความรู้สึกหรือเขาเรียกว่าอะไรที่มันอยู่ลึกๆในหัวจิตหัวใจเขาอะมันบอกแล้วแหละว่าจริงๆแล้วอะเขาอะต้องการอะไร และใครคือความมั่นคง ใครคือคนที่เขา อยากที่จะ commitment มิตเมนต์ด้วย อยากที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีสร้างครอบครัวด้วยนะคะ คนคนนี้นะอีกไม่ช้าไม่นานหลังจากที่เขาใช้เหตุผลใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตึกตองกันหมดแล้วเนี่ยเขาจะมามอบนะ เขาจะมามอบความรู้สึกดีๆ ความมั่นคงทางสังคม ทางจิตใจ หรือแม้กระทั่งมาเติมเต็มไอ้ส่วนที่มันรู้สึกโหยหากันกันและกันนะคะ เขาจะกลับมานะคะ คนคนนี้ของคุณน่ะ คนที่คุณมีประเด็นด้วย คนที่คุณเคยหันหลังให้กันและกันไปเนี่ยแหละค่ะ จะกลับมานะคะ เรามาดูกันว่า Romance Angel อยากบอกอะไรคะ Honeymoon Playfulness and Heart to Heart Conversation อ่ะ โอเค Calling in your soulmate นะคะ ปิดท้าย คืออยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์นี้นะ มันมีโอกาสเลยที่คุณจะได้กลับมาใช้เวลามีความสุขนะ ใช้เวลาร่วมกันนะคะ มีเสียงหัวเราะ มีความเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเนาะ มีการเปิดใจพูดคุยนะคะ เรียกว่าพูดคุยด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความ เขาเรียกว่าอะไรนะ สัตย์จริงอะ่ะ เออ คือแบบไม่มีอะไรที่จะมาปิดบังหรือว่าหลอกลวงกันแล้วอะ่ะ เออ เพราะว่าอะไรรู้เปล่า เพราะว่าคนคนนี้นะ บางทีนะคะ มันอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ คุณเคยภาวนาร้องขอ หรือ เอ่อ คนที่เคยอธิษฐานจิตร่วมกันแล้วมันกลับมาเจอกันอีก ก็เป็นไปได้นะคะ อืม แล้วมีความดึงดูดกันด้วย attraction นะคะสำหรับ random นี้นะ มีหลายคำถามเลยหนึ่ง เขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง เขายังไม่ลืมนะคะ คุณยังชัดเจนในทั้งหัวใจแล้วก็หัวสมองของเขาอยู่นะ ไปไหนแบกไปด้วยตลอดเวลา แล้วเขาจะกลับมาทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ใช่ไหมคะ เขาจะกลับมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางจิตใจทางสังคมทางเศรษฐกิจนะคะ คนคนนี้จะกลับมาสร้างความมั่นคง แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่วงเวลานี้นะ ถ้ามันจะเงียบจะห่างจะนิ่ง ขอให้คุณมั่นใจเถอะนะคะว่าคุณคือหนึ่งเดียวในดวงใจของเขาจริงๆนะ แล้วก็ให้เวลาเขาหน่อยละกัน คนคนนี้อาจจะผ่านอะไรมาเยอะทำให้ เขาต้องคิดแล้วก็พิจารณาอะไรหลายๆอย่าง เพื่อที่จะหาคำตอบที่ชัดเจนให้กับตัวเองนะคะ และสำหรับคนที่รอคอยนะ การรอคอยอ่ะ รอคอยอย่างไรให้ตัวเองไม่ทุกข์นะคะ ใช้เวลาในทุกๆวันให้มีความสุขนะคะ อยู่กับความจริง อยู่กับปัจจุบัน เพื่ออะไรรู้ป่ะ เพื่อที่พอถึงวันที่เขามาแล้วอะ วันนั้นเราจะไม่ขาดเลยนะคะ เพียงแต่เขาจะมาเพิ่ม มาเป็นกำไรให้กับชีวิตเรานะคะ ไม่ใช่มาเติมในส่วนที่เราขาดหายไปนะคะสำหรับวันนี้นะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ หากใครกำลังทุกข์หรือว่าไม่สบายใจอยู่นะ พยายามนะคะ คุยกับตัวเองเยอะๆ โอบกอดตัวเองให้เป็น รักตัวเองให้เป็น ก้าวข้ามผ่านทุกช่วงเวลาด้วยความมีสติ แล้วก็ด้วยความรัก และก็มีสันติสุขในหัวใจนะคะ แล้ววันหนึ่งนะ เมื่อถึงเวลาวันที่คุณรอคอยจะมาถึง แล้วคุณน่ะจะมีความสุขอย่างที่บอกใครๆแบบนะ ขอให้คุณพบเจอความสุขในเร็ววันนะคะ สำหรับวันนี้ปาลิดาพยากรณ์ก็ขอจบคำพยากรณ์เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ